หมอเคยบอกว่าถ้าหมดประจำเดือนก้อนจะฝ่อไปเองเหมือนไม่มีอาหารไปเลี้ยงก้อนเนื้อ จริงหรือเปล่านะ หมอฟันธงเลยว่านี่คือเรื่องจริง แต่เป็นเพียงบางส่วนและเกิดกับบางคนเท่านั้นค่ะ ปกติแล้วนะคะ เนื้องอกในมดลูกเนี่ยจะโตจากฮอร์โมนเอสโตรเจน เมื่อหมดประจำเดือน ฮอร์โมนเอสโตรเจนที่สร้างจากรังไข่ก็จะค่อยๆลดลงทำให้เนื้องอกฝ่อไปค่ะ แต่ร่างกายยังสามารถสร้างฮอร์โมนเอสโตรเจนได้จากเซลล์ไขมันและต่อมหมวกไต โดยเฉพาะผู้ที่มีไขมันเยอะๆ หรือมีไขมันในช่องท้องเป็นห่วงยางหนาๆ ก็จะทำให้ร่างกายยังสร้างฮอร์โมนอยู่ และก้อนไม่ฝ่อไปค่ะ นอกจากนี้ยังมีสาเหตุอื่นๆอีกนะคะ ที่กระตุ้นให้ก้อนไม่ฝ่อไป เช่นความเครียดสะสมทำให้ร่างกายหลั่งคอร์ติซอลไปรบกวนฮอร์โมนเพศ ก็จะทำให้ก้อนโตง่ายขึ้น ขับถ่ายไม่ดีท้องผูกทำให้ฮอร์โมนส่วนเกินและของเสียสะสม ถูกดูดกลับไปใช้ซ้ำในกระแสเลือด ส่งผลให้เกิดภาวะการอักเสบซ้ำๆ กระตุ้นให้ก้อนโตต่อเนื่อง และการกินอาหารกระตุ้นฮอร์โมนทุกวัน เช่นไก่เร่งโต นมเนยชีส น้ำตาล ของทอด รวมถึงอาหารแปรรูป การทานอาหารเหล่านี้เป็นประจำก็เท่ากับการเติมอาหารให้ก้อน โดยที่เราไม่รู้ตัวค่ะ หมดประจำเดือนไปแล้วไม่ใช่ว่าก้อนจะฝ่อทุกคนนะคะ หากดูแลตัวเองดีๆ ก้อนอาจจะยุบไปก็จริง แต่หากยังได้รับปัจจัยกระตุ้นอยู่ ก็อาจจะทำให้ก้อนโตต่อ แม้ฮอร์โมนจะหยุดสร้างจากรังไข่แล้วก็ตาม เพราะฉะนั้นการตรวจติดตามอย่างต่อเนื่องจึงเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดค่ะ หากอยากพูดคุยเกี่ยวกับปัญหาสุขภาพภายใน พบกับหมอพรได้ในไลฟ์สดทุกวันอังคารถึงพฤหัสเวลา 11:30 น.เป็นต้นไป หากชอบคลิปนี้นะคะ ฝากกดใจ กดแชร์ และกดติดตามหมอพรไว้ จะได้ไม่พลาดทุกสาระดีๆ แล้วเรามาเจอกันในไลฟ์สดนะคะ